ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันนี้นะครับวันจันทร์ครับ8กันยายนวันไหว้พระจันทร์ก่อนที่จะไปดูตลาดหุ้นไทยกันนะครับไปดูบรรยากาศการซื้อขายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับก็วันศุกร์ครับปรากฏว่าตลาดหุ้นที่สหรัฐก็ดูจะผิดหวังนะครับเปิดตลาดมาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่นักลงทุนเฝ้ารอคอยว่าจะเป็นอย่างไรนั้นออกมาสร้างความผิดหวังนะครับเพราะว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมปรากฏว่าตัวเลขเพิ่มขึ้น 142,000 ตำแหน่งงานซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่คาดการณ์นะครับว่าจะเพิ่มขึ้น 225,000 ตำแหน่งงานนะครับตรงนี้ก็ทำให้เปิดตลาดดัชนีก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับช่วงท้ายๆดูเหมือนว่าข่าวร้ายก็แปลเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าก็ทำให้นักลงทุนเชื่อว่าน่าจะทำให้ทางธนาคารกลางของสหรัฐนะครับคงจะไม่เร่งรีบในการตัดสินใจขยับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วเกินไปนะครับจึงทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ดันให้ดัชนีสามารถปิดบวกได้นะครับโดยดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ก็บวกไป 67.78 จุดนะครับ 0.4% ขาดอีกไม่ถึงจุดนะครับก็จะไปทำระดับ all time high ที่เคยทำได้เมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้นะครับส่วน NASDAQ ครับบวก 20.61 จุดครับในขณะที่ S&P 500 บวก 10.06 จุดหรือว่า 0.5% นะครับทั้งสัปดาห์นี้ปรากฏว่าทั้งดาวโจนส์และ S&P 500 นี่บวกเพิ่มขึ้นนะครับ 0.2% ในขณะที่ NASDAQ บวก 0.1% ในขณะที่วันศุกร์ครับหลังจากที่ดัชนีหุ้นก็ร้อนแรงไปแล้วเมื่อวันพฤหัสนะครับก็ทำให้ที่ตลาดยุโรปเองนะครับก็เริ่มมีแรงเทขายทำกำไรนะครับยุโรปเองเมื่อวันศุกร์นี่ปิดนะเราก็จะเห็นว่าตลาดก็เริ่มกลับมาซึมๆกันนะครับเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นจนกระทั่งมีการปรับลดดอกเบี้ยลงนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นปัจจัยที่กดดันอยู่นะครับฟุตซี่100ตลาดลอนดอนครับปรับตัวลดลงเมื่อวันศุกร์ 22.87 จุดนะครับ 0.33% DAX เยอรมันบวกได้ 22.76 จุดหรือว่า 0.23% ในขณะที่ CAC 40 ก็ปรับลดลงด้วยนะครับ 8.45 จุดหรือว่า 0.19% ครับส่วนตลาดเอเชียเช้าวันนี้ครับก็ตลาดจีนนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดทำการนะครับเนื่องในวันไหว้พระจันทร์ของพี่น้องชาวจีนนะครับส่วนนิกเกอีครับล่าสุดนี้ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับบวกอยู่ 20.51 จุดครับ 0.13% ฮั่งเส็งก็ลบนะครับ 45.52 จุดหรือ 0.18% ในขณะที่สเตรทไทม์สิงคโปร์ปรับลดลงด้วยเช่นกันนะครับ 2.92 จุด 0.09% ก็เล็กน้อยมากนะครับส่วนตลาดกลุ่มเดียวกับเรานะครับทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ล่าสุดนี้บวกอยู่นะครับโดย อินโดนีเซียนี่บวก 37.78 จุดหรือว่า 0.72% ฟิลิปปินส์บวก 18.88 จุดนะครับ 0.26% ส่วนเช้าวันนี้นะครับเปิดทำการในอีกประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงตลาดหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับเราไปพูดคุยนะครับกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับสวัสดีครับคุณสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับพี่สถานการและท่านผู้ชมครับผม
ครับวันนี้เป็นยังไงครับตลาดหุ้นไทยทิศทาง
ไทยพาณิชย์ยังมองว่าตลาดนั้นยังไปต่อนะครับแล้วก็ไปให้ Let Profit Run ให้ถือหุ้นต่อไปจนถึง 1,600 จุดครับในแง่ของ
โอ้
ดัชนีเนี่ยมองในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับมองถึงว่าขณะนี้วันนี้เนี่ยจะมีการประชุมเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเรื่องเกี่ยวกับเลิก อัยการศึกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางไทยพาณิชย์บอกว่ายังเป็นลักษณะของการแจ่มใสอยู่ครับผม
ครับ ครับ แต่ว่าก็เห็นเตือนกันว่าอาจจะมีการพักฐานเพราะหุ้นไทยก็ขึ้นมาร้อนแรงแล้วก็รวมทั้งการขายจาก trigger fund ทั้งหลายอันนี้ยังน่าห่วงไหมครับ
ทางไทยพาณิชย์ยังเชื่อว่ายังใช้ กลยุทธ์อย่างนี้ครับกลยุทธ์การเก็งกำไรเนี่ยยังทำได้ต่อนะครับรวมถึงผู้ถือหุ้นเนี่ยยังคงถือหุ้นต่อรอขายที่ 1,600 นะครับประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าดัชนีหลุด
ครับ
1,560 นะครับ 1,565 เนี่ยอันนั้นถือว่าเป็นสัญญาณไม่ดีอันนั้นลดพอร์ตครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยยังคงให้ถือหุ้นอยู่และกลุ่มอุตสาหกรรมที่ให้ไปแตะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
AV เอราวัณ CPO และก็โรบินสัน
ครับ
ครับผมอันนั้นเป็นภาพของตัว
นอกจากกลุ่มท่องเที่ยวแล้วนักลงทุนควรให้ความสนใจกลุ่มไหนเพิ่มเติมอีกด้วยไหมครับ
ในแง่ของ ตัวพลังงานทดแทนนะครับมีหุ้นตัวหนึ่งคือหุ้นของเดมโก้นะฮะ
ครับ
ลักษณะธุรกิจของเดมโก้เนี่ยจะทำลักษณะธุรกิจของในแง่ของเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็รับเหมาก่อสร้างในแง่การทำไฟฟ้าพลังงานทดแทนและลงทุนในกลุ่มพลังงานทดแทนด้วยครับ
ครับ
จากระดับราคาหุ้นที่อยู่ระดับ11 บาทกว่าๆเนี่ยนะครับ15 บาทกว่าๆที่ขึ้นไปนะฮะแล้วก็แกว่งตัวช่วงบริเวณนี้และหมายถึงว่าลักษณะของราคาหุ้นนั้นมองระยะกลางยังดีอยู่ครับในแง่ของเดมโก้ครับ
ครับ ตลาดหุ้นไทยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี่หลังช่วงบ่ายๆเมื่อตลาด ยุโรปเปิดทำการแล้วค่อนข้างผันผวนมากวันนี้ยังจะต้องระมัดระวังไหมครับ
ครับ มีประเด็นอยู่เหมือนกันครับแต่สิ่งที่สำคัญวันนี้เนี่ยมันจะมีนโยบาย 2-3 นโยบายเข้านะครับเป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในแง่ของการรับเหมาก่อสร้างทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยจะได้รับผลพวงกลุ่มท่องเที่ยวได้รับผลพวงรวมถึงหุ้นในกลุ่มของแบงก์ด้วยจะสังเกตว่าในรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นแบงก์ขึ้นมายืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้เราเห็นตัวฟอเรนเข้ามาสู่ตลาดค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นยังคงทางไทยพาณิชย์ถึงเชื่อว่า ตลาดหุ้นยังคงต้องขึ้นไปทดสอบ 1,600 ครับผม
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ไพศาลครับสวัสดีครับผม
ครับเอาละครับเราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของราคาทองคำกันบ้างครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1 ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ครับ ไปดูราคาน้ำมันกันสักนิดนะครับราคาน้ำมันเมื่อวันศุกร์นี้ก็ยังปรับลงค่อนข้างแรงนะครับทั้งฝั่งตลาดสหรัฐแล้วก็ฝั่งตลาดยุโรปนะครับโดยภาพรวมแล้วน้ำมันนี่ลงไปถึง 2% กว่าๆเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนเงินบาทเช้าวันนี้เปิดมา 32.12 ถึง 32.14 นะครับส่วนทองคำครับเมื่อวันศุกร์ราคาทองขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับโดยบวกขึ้นมา 80 เซนต์นะครับคงเป็นผลมาจากตัวเลข Non-Farm Payroll ที่ดูจะสร้างความผิดหวังนะครับน้อยกว่าที่คาดทำให้ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามครับทั้งสัปดาห์นั้นทองลงประมาณ 2% นะครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ราคาทองก็รูดลงส่วนบ้านเราครับ เมื่อวันเสาร์มีการปรับเปลี่ยนราคาทอง1ครั้งนะครับบวกไป50 บาทส่วนเช้าวันนี้ก็ยังรอราคาอยู่นะครับว่าจะออกมาอย่างไรนะครับคงจะต้องติดตามกันสำหรับราคาเช้าวันนี้แต่ว่าราคาทองในขณะนี้ต่างประเทศก็นิ่งๆอยู่ประมาณ 1,267 เหรียญนะครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ